สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทในเรื่องเส้นสัมผัสวงกลมและรัศมีกันนะครับ ซึ่งในตัวทฤษฎีบทนะครับได้กล่าวไว้ว่าส่วนของเส้นตรงสองเส้นที่ลากจากจุดจุดหนึ่งภายนอกภายนอกวงกลมนะครับ มาสัมผัสวงกลมเดียวกันจะยาวเท่ากันนั่นเองนะครับ โอเค ในตัวอันนี้พิมพ์ซ้ำอยู่นิดนึงขอโทษด้วยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับในตัวทฤษฎีบท โอเค จากนั้นเราก็จะมาดูสิ่งที่เขากำหนดให้เลยนะครับ มันก็คือกำหนดมาจากรูปนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ P นะครับ เป็นจุดจุดหนึ่ง ซึ่งอยู่ภายนอกวงกลม O วงกลม O คือวงกลมนี้ P เป็นจุดจุดหนึ่ง ก็คือจุดที่อยู่ภายนอกจุดนี้ อ่ะ และ M เป็นจุดกึ่งกลางของ โอ พี M เป็นจุดกึ่งกลางของ โอ พี ก็คือตรงนี้นั่นเอง อ่ะ มี M เป็นจุดกึ่งกลางนะครับ โอเค และวงกลม M มีรัศมีเท่ากับ เอ็ม โอ วงกลม M มีรัศมีเท่ากับ เอ็ม โอ ถูกต้อง ถูกไหมครับ เพราะมันคือเส้นรัศมีอยู่แล้วนะครับ วงกลม O และ M ตัดกันที่จุด A และ B มาดูกันมันตัดจุดไหน ก็คือจุดนี้กับจุดนี้ ถูกไหมครับ อ่า นี่คือจุดที่สองกลมตัดกัน เราต้องการพิสูจน์ว่า พี เอ เท่ากับ พี บี ก็คือเส้นนี้ครับ เส้นนี้ อ่า นะครับ เส้นนี้เท่ากับเส้นนี้เนาะ เราก็จะมาเริ่มพิสูจน์กันเลย ก็คือเรามีดู เราจะมาดูสิ่งที่เรารู้กันก่อนนะครับ ก็คือพิสูจน์นะครับ O A P นะครับ มุม โอ เอ พี จะเท่ากับมุม โอ บี พี อ่า จะเท่ากับ เก้าสิบ องศา นั่นเอง เรามาดูกันว่าทำไมมันถึงเท่ากับ เก้าสิบ O A P นะครับ O A P มันคือตัวนี้นะตรงนี้มันคือเส้นอะไรครับ โอ เอ คือเส้นอะไร มันคือรัศมีของวงกลม O ถูกไหมครับ และเส้นนี้คือรังสี P A ที่มาตั้งที่มาแบบสัมผัสเส้นรอบวง ดังนั้นรัศมีกับเส้นสัมผัสเส้นรอบวงเนี้ยมันจะตั้งฉากกันนั่นเองนะครับ โอเค มันก็เลยมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศา มันก็เช่นเดียวกับในด้านนี้นะครับ มันจะตั้งฉากกันเหมือนกัน <coughs> โอเค เรามาให้เหตุผลกันด้านหลังนะครับ อ่า ก็คือเส้นสัมผัสนะครับ เส้นสัมผัส จะตั้งฉากกับรัศมี ที่จุดสัมผัสนะครับ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะได้ว่านะครับ จะได้ว่า โอ เอ นะครับ เท่ากับ โอ บี นั่นเอง อ่า เพราะมันคืออะไรครับ ไหนมาดูกัน โอ เอ กับ โอ บี มันคือรัศมีของวงกลม O ถูกไหมครับ แสดงว่ามันต้องเท่ากัน นั่นเองนะครับ โอเค รัศมีวงกลมเดียวกันนะครับ โอเค จากนั้น <coughs> สิ่งที่เรารู้ก็คือต้องเขียนอีกก็คือ โอ พี เท่ากับ โอ พี มันคือเส้นเดียวกันเรารู้อยู่แล้วแหละ แต่ทำไมเราถึงเขียนนะครับ มาดูกัน อ่ะ โอ พี มันคือตรงนี้ อ่ะ มันคือใช้สามเหลี่ยมสองรูป ถูกไหมครับ มันใช้เส้นเดียวกันอยู่ มันก็คือ อ่า นั่นแหละครับ เป็นด้านร่วมนั่นเองนะครับ อ่า ถ้าเราจะเขียนนะ เป็นด้านร่วมนะครับ โอเค เราก็จะได้ว่าสามเหลี่ยม พี เอ โอ นะครับ มีความเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม พี บี โอ อ่า เหตุผล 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 ไม่มีความสัมพันธ์แบบไหน มีความสัมพันธ์นะครับ แบบฉากด้านด้านนั่นเองนะครับ โอเค ด้านด้าน เรามาดูเหตุผลกันว่าทำไมมันถึงมีความสัมพันธ์แบบฉากด้านด้าน สามเหลี่ยม พี เอ โอ ถูกไหมครับ พี เอ โอ สามจุดนี้ อ่ะ สามเหลี่ยม พี เอ โอ มีความเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยม พี บี โอ พี บี โอ คือจุดนี้ อ่า เห็นภาพเลยไหมครับ มันก็คือสามเหลี่ยมสองรูปนี้นั่นเองนะครับ โอเค เพราะมีความสัมพันธ์แบบฉากก็คือตรงนี้ถูกไหมครับ ฉาก อ่า ฉาก แล้วก็ด้านด้านถูกไหมครับ โอเค จากนั้นเราก็จะได้ว่า ดังนั้นนะครับ ดังนั้น พี เอ เท่ากับ พี บี เลย และอันนี้คืออะไรครับ คือสิ่งที่เราต้องการพิสูจน์ถูกไหมครับ แสดงว่าเราได้มาแล้ว สิ่งที่เราต้องการ เราก็จะจบการพิสูจน์ได้เลย แต่เรามาดูเหตุผลก่อนว่าทำไมมันถึงออกว่า พี เอ เท่ากับ พี บี นะครับ โอเค อ่ะ พี เอ กับ พี บี เรามาดูตรงนี้ พี เอ พี บี เราบอกแล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อกี้คือสามเหลี่ยมสองรูปนี้มีความเท่ากันทุกประการ แสดงว่าสองด้านนี้ก็จะต้องเท่ากันด้วยนั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ ด้าน ที่ สม สม ใน กันของ สามเหลี่ยมนะครับ ที่ เท่ากัน ทุกประการนั่นเอง มันจะยาวเท่ากันถูกไหมครับ โอเค อันนี้ก็เป็นจบการพิสูจน์ ในทฤษฎีบทเรื่องเส้นสัมผัสวงกลมและรัศมีครับ หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้เพิ่มเติมไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ก็ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ